เอาละครับพี่หมีครับละครเรื่องนี้นะครับเสน่ห์ของเรื่องหรือว่าแกนนำที่ว่าทุกคนอยากจะดูเรื่องนี้แล้วก็ต้องดูเรื่องนี้เนี่ยเพราะอะไรอยู่ตรงไหนครับ
คือมันเป็นเรื่อง มันมีสะท้อนสังคมนิดนึงว่าผู้ชายที่ว่า มีฐานะมีความร่ำรวยแล้วก็มีเมียมากๆเนี่ยใช่ว่าจะมีแต่ความสุขนะฮะเพราะแล้วจะมีปัญหาของบรรดาเมียเนี่ยที่ตามมาการทะเลาะเบาะแว้งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นใช่ไหมฮะมันจริงๆแล้ว
อืม ครับ
มันจะสอนว่าถ้าเป็นว่าครอบครัวเดี่ยวมีภรรยาคนเดียวเนี่ยมีสามีคนเดียวเนี่ยมันเป็นสุขที่สุดนะฮะถ้ามีหลายๆคนแล้วมันทุกข์ฮะมันจะมีบทสรุปของมันตรงนั้นว่ามีแต่ความทุกข์
อืม โอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆเลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอีกทางห้องหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปพบกับอีก2นักแสดงนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่มาคุยกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ได้ครับขอบคุณมากครับ
ห้องต่อไปนะครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพี่นกทั้งพี่นกจริยานะครับแล้วก็พี่นกฉัตรชัยนะครับซึ่งโอ้โหจะบอกว่า
ถ้าลงท้องนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นการร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในละครเรื่องนี้นะครับหลังจากที่กระแสของน้ำผึ้งขมตอนนี้กำลังฮอตสุดๆนะครับวันศุกร์นี้ก็จะ เรียกว่าอวสานแล้วนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ระเบียงนะครับเห็นไหมฮะ location นี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับมีสะพานต่อไปกับเรือนทุกหลังนะครับทำให้
ดีไหม
บ้านเนี่ยใหญ่มากนะครับแล้วก็มีทั้งจีนทั้ง สากลทั้งไทยนะครับและยังมีโบสถ์ในบ้านหลังนี้อีกด้วยนะครับและตอนนี้ผมเชื่อว่าพี่นกพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับพี่นกจริยาและพี่นกฉัตรชัย
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะสวัสดี
ครับ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรติสีสันบันเทิงสดนะครับมารบกวนเป็นไงครับเจอกันอีกแล้วครับในละครเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ครับเจอกันแต่ว่าบทบาทไม่เหมือนครับ
เปลี่ยนไปใช่
เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับสำหรับทางพี่นกเองครับ
<laughs> ต่างโดยสิ้นเชิงนะครับเรื่องน้ำผึ้งขมพี่นกจริยาก็จะเป็นแบบว่าเปรี้ยวๆหน่อยติดการพนันติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยจะเป็น คุณนายใหญ่ของบ้านนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นคนดุเป็นคนเครียด เพราะว่า
ครับ
มีปัญหาคือยังไงปัญหาของเมียใหญ่อะค่ะพอมีเมียรองตามมาก็จะแบบทุกข์ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตรงกันข้ามกับบุคลิกส่วนตัวโดยปกติเลยใช่ไหมครับปกติพี่นกเป็นคน
ชีวิตจริงหรือเปล่าตรงข้ามกับชีวิตจริงเปล่า
ร่าเริง
ยิ่งกว่านี้
ตรงข้ามไป เห็นไหมครับคุณผู้ชม
เนี่ย
ส่วน ผมอยากรู้นิดนึงครับว่าอย่างตอนนี้น้ำผึ้งขมก็คือพี่นกก็มีผู้หญิงหลายคนใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็เหมือนกับจะมีภรรยาหลายคนอีกแต่ว่าเรื่องนี้แตกต่างยังไง
เมื่อในชีวิตจริง
ไม่จริง
ไหมครับ
<laughs> น้ำผึ้งขมนี่จริงๆแล้วก็คือเคยเป็นแฟนกับพี่นุกจริยาโดนทิ้ง
ครับ
อืม
ครับ
กับแต่กับคนที่ เป็นแฟนจริงๆก็คือ เจนนี่ใช่ไหมแต่ในเรื่องนี้
ค่ะ
ในบ้านหลังเนี้ยเราสามารถที่จะเอาภรรยาทั้ง4คนมารวมไว้อยู่ในห้องนี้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 
อืม
ได้
โอ้
โดยที่ไม่ผิดในเรื่องของ วัฒนธรรมของสมัยยุคสมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
พูดถึงการแต่งตัวสักนิดนึงดีกว่านะครับเห็นชุดแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะว่าเวลามาใส่ในบ้านเรานะครับแล้วก็อากาศประมาณเกือบ40
อืม
องศานี่ก็ช่วยทำให้พวกเราลดน้ำหนักได้อย่างดี
โอ้โห
พี่นกรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับชุดนี้ครับ
พี่ไม่เห็นประสบความสำเร็จกับการลดน้ำหนักเลย <laughs> ไม่ค่ะ
ร้อนไหมครับ
ก็ร้อนนะคะแต่ว่า โดยลักษณะของเครื่องแต่งกายมันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็สมบทบาทเราก็โอ
ครับ
อื
เคอ่ะ
โอ้ครับผม
ม
อยากให้พี่ลองช่วย sample พูดภาษาจีนหรือว่าภาษาไทยปนจีนสักนิด
เมื่อกี้อัวกระเหงลือพูกแล้วไม่ต้องให้ sample เลยพวกนี้พูดหมดแล้วอ่ะ
นะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้เห็นมีแอบดุน้องกิฟซี่ด้วยนะครับตอนที่น้องวิ่งขึ้นขึ้นลงลงขอสักนิดหนึ่งได้ไหมครับให้คุณผู้ชมทางสีสันบันเทิงได้ลิ้มรสนะครับ
อ๋อ
เชิญเลยครับ
เหรอคะ เลือกเกอร์ลี่เบอร์รี่ก็อยู่ส่วนเกอร์ลี่เบอร์รี่
เป็นยังไงล่ะ แหมเราก็ไปเยี่ยมกองละครกันมาหลายเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พวกเราก็ประทับใจกันกับการมาเยี่ยมเยือนทางพี่นกเองทั้งพี่นกชันชัยแล้วก็พี่นกสุรู้สึกยังไงบ้างกับการได้ทำงานในกองนี้ครับมีความประทับใจหรือว่ามี ช่วงเวลาไหนที่มีความสุข
ไม่น่ามีอะไรแล้ว
เป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆแล้วผม ก็สนิทกับกองนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
หนูซื้อสีมาใหม่แหละ
ทีมงานตากล้องอะไรก็เคยทำงานร่วมกันแล้วก็ พี่ gaffer ก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ
แม้แต่ผู้กำกับก็ยังเป็นเพื่อนผมเลยสนิทกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็มีความสุขกับการที่ได้มากองนี้ด้วยครับ
ครับเห็นภาพนั่งทานข้าวด้วยกันแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะครับเมื่อกี้ปลาทูตัวเดียวยังแบ่งกันทานได้ตั้ง 4-5 คนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปลาตูเลยปลาตู
ปลาทูตัวเดียวแบ่งได้เยอะมากเลยค่ะปลาทูน่ะ
ทีนี้ต้องขออนุญาตพี่นกออกอากาศเลยแล้วกันนะครับว่าเร็วๆนี้จะมีการไปถ่ายละครของพี่นกที่พี่นกเป็นผู้จัดด้วยเหนือเมฆพวกเราจะขอไปสีสันสดที่นั่นได้ไหมครับพี่ครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับเต็มที่เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับเอาละครับอย่างนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วเราขอเชิญทุกท่านเข้าเฟรมด้วยกันแล้วก็ฝากละครเรื่องนี้พร้อมกันเลยดีไหมครับเชิญเลยนะครับเชิญครับแหมทางด้านนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
มา
โอเคครับเชิญพี่หมีเลยครับพี่หมีครับ
ก็ฝากละครเรื่องมงกุฎดอกส้มด้วยนะครับทุกคนเต็มที่กับงานชิ้นนี้นะครับรับรองว่าสนุกมีความมันครับดูแล้วก็ได้สาระได้บันเทิงควบคู่กันไปครับขอบคุณครับ
ครับ โอเค เชิญครับเดี๋ยวให้ทาง พี่นกอ๋อพี่นกครับ
อ่ะ
วันศุกร์นี้น้ำผึ้งขม
อ๋อครับ
อวสานแล้วให้พี่นกฝากถึงน้ำผึ้งขมด้วยแล้วกัน
ครับ ก็ขอบคุณคนดูน้ำผึ้งขมนะครับเพราะว่ากระแสก็แรงมากก็หวังว่าวันศุกร์ที่จะอวสานเนี่ยจะเป็นการ สรุปทุกอย่างของน้ำผึ้งขมให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็คิดว่าคงจะสนุกสมใจคุณผู้ชมแน่นอนครับ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นไฮไลท์เป็นการเปิดปมแล้วเป็นช่วงไคลแม็กซ์ของละครเลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับแหมสีสันสดของเราน่าจะมีเวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับจะได้
นั่นน่ะสิ
เจาะกันได้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้พวกเราก็ขอกลับไปที่สตูดิโอแล้วเราลากันอย่างเฮฮาสักนิดนึงดีไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฮะ ส่งมาเราก็รับนะครับ ไม่งั้นก็จะถามเยอะกว่านี้หน่อย
ค่ะ กะจะคุยกับนักแสดงหลาย ๆ ท่านในนั้นหน่อยนะคะเพราะหลายๆใช่เพราะหลาย
เหมือนพาไปทัวร์บ้านนะฮะ
ๆ ท่านก็เป็นเพื่อนๆกันเนาะจะได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแต่ไม่เป็นไรคราวหน้าแล้วกัน
ครับ ไม่เป็นไร คราวหน้าจะไปลุยแน่นอนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปออก เดี๋ยวจะเมาส์มาให้แบบเต็มที่เลย
จะเมามาบ้างเนาะ
นะเมาส์มานะ
ไม่บางทีในหูฟังเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ
มันจะไม่ได้ยิน